สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่หลายคนรู้จักกันดี นั่นคือ TikTok แอปที่ไม่เพียงสร้างแต่ความบันเทิงแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพใหม่ๆ มากมายในยุคดิจิทัลค่ะ TikTok เป็นแอปพลิเคชันสำหรับสร้างและแชร์วิดีโอสั้นๆ ที่ผู้ใช้สามารถถ่ายตัดต่อใส่เพลง เอฟเฟกต์และเผยแพร่ได้ภายในไม่กี่วินาที จุดเด่นของ TikTok คือทำให้คนธรรมดาสามารถเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นกว่าที่เคยค่ะ ฟีเจอร์หลักของ TikTok ได้แก่การสร้างวิดีโอสั้นด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวใส่เพลงประกอบ ฟิลเตอร์ หรือข้อความได้ง่าย อีกทั้งยังมีระบบ For You Page ที่ช่วยให้วิดีโอของเราเข้าถึงผู้ชมจำนวนมากได้ แม้จะเป็นผู้ใช้งานใหม่ก็ตาม TikTok ไม่ได้เป็นแค่แอปดูคลิปสนุกๆ แต่ยังกลายเป็นจุดกำเนิดของอาชีพใหม่มากมายค่ะ เริ่มจากครีเอเตอร์คนที่คอยสร้างเนื้อหาสั้นๆ ในแบบของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคลิปตลก รีวิวอาหาร หรือการแต่งหน้า ต่อมาคือ Influencer ผู้ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก และสามารถแนะนำสินค้าบริการหรือแนวคิดต่างๆ ให้ผู้ชมเชื่อถือได้ค่ะ อีกอาชีพหนึ่งที่เติบโตเร็วมากในช่วงนี้คือสตรีมเมอร์ซึ่งใช้ TikTok Live เล่นเกม เพื่อพูดคุยกับแฟนคลับแบบเรียลไทม์สร้างรายได้จากของขวัญเสมือนจริง หรือจากการ donate หรือการโฆษณา รวมถึงนายหน้าขายของ ที่แชร์ลิงก์สินค้าในคลิป และได้รับค่าคอมมิชชั่นเมื่อมีคนซื้อ และยังมีแม่ค้าออนไลน์ที่ใช้ TikTok ได้โดยตรงแบบเรียลไทม์สร้างยอดขายจำนวนมากในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้ TikTok กลายเป็นพื้นที่ที่สร้างอาชีพ รายได้ และแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ และทั้งนี้หากมีเหตุร้ายเกิดขึ้น ผู้ใช้บัญชี TikTok สามารถไลฟ์สดเพื่อเป็นข่าวบอกเหตุแบบเรียลไทม์ได้ด้วยค่ะ นอกจากสร้างอาชีพแล้ว TikTok ยังช่วยให้ผู้ใช้ฝึกการคิดสร้างสรรค์ การพูดนำเสนอ และการตัดต่อคลิป ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในยุคดิจิทัล ใครที่ใช้เป็นก็สามารถเปลี่ยนความสนุกให้กลายเป็นรายได้ได้จริงค่ะ สุดท้ายนี้ TikTok คือพื้นที่ที่เปิดกว้างให้ทุกคนได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีพื้นฐานมาแบบไหน ก็สามารถเริ่มต้นได้จากโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวค่ะ เราอยากชวนทุกคนลองใช้ TikTok ในแบบของตัวเองค่ะ อาจจะค้นพบอาชีพใหม่ที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ แต่เรื่องที่สำคัญคือใช้อย่างมีสติ อย่าลืมเวลาและความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ